ญาติรับศพวีรชนผู้กล้าพลทหารอภิศักดิ์อ้อเอกหลังโดนกลุ่มคนร้ายยิงเสียชีวิตจากเหตุความไม่สงบที่จังหวัดปัตตานี ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาตรังชวนคนตรังดูปรากฏการณ์ธรรมชาติฝนดาวตกคืนนี้ เริ่มเห็นได้ตั้งแต่2 ทุ่มเป็นต้นไป ติดตามรายละเอียดได้จากณัฐนนท์สิทธิชัยในข่าวตรังยามบ่าย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวตรังยามบ่ายนะคะประจำวันศุกร์ที่ 13 ธันวาคม 2556 นะคะซึ่งก็ถือว่าวันนี้เป็นวันศุกร์สุดสัปดาห์แล้วนะคะจังหวัดตรังก็ยังคงมีเหตุการณ์ความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นหลายเหตุการณ์นะคะซึ่งเริ่มแรกนะคะก็มาเริ่มกันที่ชาวเทศบาลนครตรังนะคะได้ร่วมกันจัดโครงการพัฒนาลำคลองเพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 5 ธันวามหาราชค่ะ ค่ะวันนี้นะคะที่ศูนย์บริการสาธารณสุข 2 เทศบาลนครตรังนะคะนายเกรียงศักดิ์รังสิมานนท์รองนายกเทศมนตรีนครตรังนะคะก็ได้ไปเป็นประธานเปิดโครงการพัฒนาลำคลองภายในเขตเทศบาลนครตรังเพื่อเพิ่มพื้นที่รับน้ำและแก้ไขปัญหาน้ำท่วมขังที่ลุ่มต่ำบริเวณคลองห้วยยางค่ะอีกทั้งเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 5 ธันวาคม 2556 นะคะซึ่งมีพระชนมพรรษาครบ 86 พรรษาและเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถด้วยค่ะ โดยการเก็บขยะวัชพืชและสิ่งกีดขวางการไหลของน้ำบริเวณลำคลองห้วยยางนะคะก็มีชาวบ้านนักเรียนในเขตชุมชนวัดกุติยารามและวัดกระพังสุรินทร์ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยนะคะเทศบาลนครตรังนะคะก็ได้จัดกิจกรรมพัฒนาลำคลองเพื่ออนุรักษ์สิ่งแวดล้อมมาอย่างต่อเนื่องค่ะ สำหรับการพัฒนาลำคลองในครั้งนี้นะคะจะพัฒนาในพื้นที่คลองห้วยยางตลอดแนวทั้งสองฝั่งนะคะตั้งแต่บริเวณวัดกุติยารามไปจนถึงบริเวณวัดตันตยาภิรมย์และหนองน้ำสาธารณะบริเวณถนนเพลินพิทักษ์นะคะซึ่งปัจจุบันเป็นลำคลองสายสำคัญในเขตเทศบาลอาทิคลองห้วยยางและคลองน้ำเจ็ดซึ่งปัจจุบันนี้นะคะมีสภาพเสื่อมโทรมเนื่องจากว่ามีปริมาณขยะมูลฝอยและสิ่งปฏิกูลกีดขวางการไหลของน้ำในลำคลองเป็นจำนวนมากนะคะก็ได้ส่งผลให้ลำคลองมีลักษณะตื้นเขินไม่สะอาดและก็ไม่สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพด้วยค่ะ อีกทั้งนะคะยังทำให้สูญเสียทัศนียภาพของริมฝั่งคลองตลอดจนส่งผลกระทบต่อสุขภาพอนามัยของประชาชนริมฝั่งคลองและก็บริเวณใกล้เคียงด้วยนะคะดังนั้นเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติและน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีพระวิริยะอุตสาหะปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการนะคะโดยเฉพาะด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอันนำไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนของประเทศไทย ซึ่งก็ได้ขนานนามในหลวงของเรานะคะว่าพระบิดาแห่งการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยทรงให้ความสำคัญในลักษณะน้ำคือชีวิต ซึ่งเราทุกคนนะคะควรร่วมมือร่วมใจกันช่วยกันรักษาน้ำเพื่อโลก เพื่อตัวเราและก็ลูกหลานเราด้วยนะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะ ที่ชาวเทศบาลนครตรังได้ร่วมกันทำเมื่อวานนี้นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเราทุกคนก็สามารถปฏิบัติได้ไม่เว้นวันนะคะ มาถึงเรื่องหนึ่งข่าวนะคะ ในการรับศพทหารกล้านะคะ ที่พลีชีพจากเหตุการณ์3จังหวัดชายแดนภาคใต้วันนี้นะคะ ก็ได้มีการนำศพมาถึงแล้วนะคะ แล้วก็ญาติๆก็ได้ไปรอรับ ซึ่งก็เป็นไปอย่างบรรยากาศที่โศกเศร้าค่ะ ค่ะวันนี้นะคะเวลาประมาณ 14:45 นาทีนะคะ ผู้บังคับกองพันทหารราบที่ 4 กรมทหารราบที่ 15 ค่ายพระยารัศดานุประดิษฐ์ ตำบลลำพูรา อำเภอห้วยยอด จังหวัดตรัง พร้อมด้วยนายทหาร นายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ กองเกียรติยศ กองพันทหารราบที่ 4 กรมทหารราบที่ 15 และก็ครอบครัวนะคะ ได้ตั้งแถวเกียรติยศ รับศพพลทหารอภิศักดิ์อ้อเอก สังกัดร้อยร15332 หน่วยเฉพาะกิจปัตตานี 25 ค่ะอายุ 22 ปีนะคะ อยู่บ้านเลขที่ 18 หมู่ที่ 2 ตำบลนาบิลา อำเภอเมืองจังหวัดตรัง หลังจากที่ได้ถูกกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบลอบวางระเบิดขณะกำลังนั่งรถบรรทุกไปยังค่ายอิงคยุทธบริหารจังหวัดปัตตานีนะคะทำให้พลทหารอภิศักดิ์และเพื่อนทหารอีก 4 นายเสียชีวิตทันทีค่ะ ซึ่งก็เหตุเกิดเมื่อวันเที่ยงช่วงเที่ยงของวันที่ 11 ธันวาคมที่ผ่านมานะคะ โดยกองทหารนะคะได้ตั้งแถวพร้อมกองเกียรติยศเป่าแตรงอน ขณะที่ทหารกองเกียรติยศเคลื่อนพลเข้ารับศพพร้อมด้วยพวงหรีดเคารพศพจากผู้บัญชาการทหารสูงสุด ผู้บัญชาการที่ถูกลำเลียงมาด้วยเฮลิคอปเตอร์จากจังหวัดปัตตานีนะคะ ทั้งนี้บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้านะคะ โดยผู้เป็นแม่นะคะก็ได้แสดงถึงความภาคภูมิใจ แม้ลูกชายจะพลีชีพ แต่ว่าได้แสดงให้เห็นแล้วว่าได้ทำคุณประโยชน์เพื่อประเทศชาติค่ะจากนั้นนะคะเคลื่อนศพไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดควนนาแคอำเภอเมืองจังหวัดตรังอย่างสมเกียรติค่ะ ทั้งนี้นะคะกองทัพบกก็ได้ดำเนินการเรื่องสวัสดิการของครอบครัวผู้เสียชีวิตอย่างเต็มที่นะคะ และอยู่ในระหว่างการเลื่อนยศเป็นร้อยตรีให้แก่พลทหารอภิศักดิ์อ้อเอกต่อไปค่ะ ด้วยความเคารพนะคะ แก่พลทหารอภิศักดิ์อ้อเอกด้วยนะคะมาถึงเรื่องของสถานการณ์การเมืองในปัจจุบันนี้นะคะ โดยทางรัฐบาลเองนะคะ ก็ได้เตรียมเปิดเวทีให้ทุกฝ่ายร่วมหารือถึงทางออกตามแนวทางที่เป็นไปได้นะคะ กับสถานการณ์การเมืองในปัจจุบันนี้ค่ะ ค่ะศาสตราจารย์พิเศษธงทองจันทรางศุปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ ก็ได้กล่าวภายหลังที่นายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม มอบหมายให้ปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี เชิญชวนภาคส่วนต่างๆ เข้าร่วมพูดคุยหาทางออกเกี่ยวกับสถานการณ์บ้านเมืองตามแนวทางที่เป็นไปได้นะคะ ในวันอาทิตย์ที่ 15 ธันวาคม 2556 นี้นะคะ เวลา 9 นาฬิกาค่ะ ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะคะปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะก็ได้กล่าวว่าในเวทีการพูดคุยครั้งนี้นะคะก็จะเชิญทุกภาคส่วนมาร่วมพูดคุยถึงปัญหาทางการเมืองที่เกิดขึ้นในปัจจุบันจะปฏิรูปประเทศไทยเป็นทิศทางใดนะคะหลังจากการเลือกตั้งในวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2557 จะดำเนินการอย่างไรต่อไป ซึ่งก็เชื่อว่าหากทุกฝ่ายยอมรับข้อสรุปในที่ประชุมร่วมกันนะคะ และก็นำไปปฏิบัติตามจะเป็นประโยชน์แก่ประชาชนเป็นอย่างยิ่งค่ะ
อาคมมีดวงตาค่ะ
ก็ต้องติดตามนะคะในวันอาทิตย์ที่ 15 ธันวาคมนี้นะคะเวลาประมาณ 9 โมงนะคะช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะแล้วก็กลับมาจะมาติดตามเรื่องของกลุ่มกปปส.ตรังนะคะที่ได้มีการเรียกร้องถึงจุดยืนและก็แนวทางที่มวลชนชาวตรังได้นำเสนอนะคะได้กลับมาติดตามค่ะ
ช้าและถึงที่หมายด้วยความปลอดภัย หรือขับรถเร็วแป๊บเดียวก็ถึงแต่คุณอาจจะประมาทจนเกิดอุบัติเหตุบาดเจ็บหรือเสียชีวิต คุณจะเลือกข้อไหน ลดใช้ความเร็วขณะขับรถ ตั้งสติก่อนสตาร์ทเพื่อความปลอดภัยของตัวคุณและคนที่คุณรักด้วยความปรารถนาดีจากสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง
ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ 2557 นี้ ขอแนะนำกระเช้าของขวัญจากภูมิปัญญาคนตรังชุดโอท็อปตรังสั่งได้เลย มีผลิตภัณฑ์ให้เลือกหลากหลาย สนใจเลือกซื้อได้ที่ศูนย์โอท็อป IMTGT Plaza หรือสั่งซื้อได้ที่สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดตรัง โทร 075-218-267 ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
ประเทศไทยมีผลไม้หลากหลาย
แล้วก็มีทานได้ตลอดทั้งปีค่ะ
It opens your heart. Everything is new, and you know time will always find a way.
สารอาหารมีมากมายเหลือคณานับ ลองชิมดูสิคะ แล้วคุณจะไม่ผิดหวัง
It's true.
ปีใหม่เทศกาลที่มีแต่ความสุข แต่สุขที่ไหนก็ไม่เท่าสุขใจเหมือนบ้านเราปีใหม่ปีนี้ไม่ว่าคุณจะเดินทางกลับบ้านหรือเดินทางไปไหนใกล้ไกลโปรดใช้ความระมัดระวังขณะเดินทางสวมหมวกกันน็อกทุกครั้งเมื่อขับรถจักรยานยนต์คาดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้งเมื่อขับรถยนต์และไม่ดื่มสุราขณะขับรถด้วยความปรารถนาดีจากสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง
ค่ะก็กลับมาที่เรื่องของกปปส.ตรังนะคะก็วันนี้นะคะก็ได้มีการแถลงท่าทีล่าสุดนะคะเมื่อช่วงเช้าว่าเย็นวันนี้นะคะก็ขอเชิญทุกท่านให้มาร่วมร้องเพลงชาติพร้อมกัน 6 โมงเย็นวันนี้ค่ะและก็เรียกร้องให้กับรัฐบาลหยุดรักษาการเพื่อแสดงความจริงใจด้วยค่ะ ค่ะวันนี้นะคะเมื่อเวลาประมาณ 10 นาฬิกาค่ะนายปรีปราโมทเลิศวรพัฒน์แกนนำกปปส.ตรังนะคะก็ได้แถลงถึงแนวทางของกลุ่มมวลชนที่หน้าศาลากลางจังหวัดตรังนะคะว่ากปปส.ตรังขอเชิญชวนพี่น้องชาวไทยที่อยู่ต่างจังหวัดในทุกจังหวัดออกมารวมตัวกันเพื่อร้องเพลงชาติตอน 6 โมงเย็นของวันนี้นะคะเพื่อแสดงให้เห็นว่าคนต่างจังหวัดก็ต้องการให้คณะรัฐมนตรีรักษาการทั้งคณะลาออกค่ะจึงอยากให้ออกมาแสดงพลังโดยพร้อมเพรียงกันนะคะที่บริเวณหน้าศาลากลางทุกจังหวัดค่ะและก็พร้อมกันนี้นะคะก็ได้เรียกร้องให้รัฐบาลแสดงความจริงใจด้วยการลาออกจากการรักษาการเพื่อเปิดโอกาสให้ตั้งสภาประชาชนและในวันนี้นะคะที่ได้ออกมาก็เพื่อต้องการแสดงออกว่าทุกคนต้องการให้กำลังใจแก่ผู้นำเหล่าทัพทุกเหล่าทัพส่วนการเคลื่อนไหวของมวลชนนั้นนะคะขณะนี้ยังไม่มีค่ะซึ่งก็ต้องดูท่าทีของผู้นำเหล่าทัพก่อนแล้วจึงจะมีการประชุมเพื่อกำหนดท่าทีการเคลื่อนไหวอีกครั้งหนึ่งค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะนายปรีปราโมทก็ยังกล่าวถึงความคืบหน้าของการจัดตั้งสภาประชาชนว่าขณะนี้นะคะยังไม่สามารถตอบได้ชัดเจนต้องรอให้รัฐบาลลาออกก่อนนะคะแล้วจึงนำเสนอขึ้นทูลเกล้าเพื่อขอนายกแต่เท่าที่ทราบนั้นการจัดตั้งสภาประชาชนไม่มีการสมัครรับเลือกตั้งค่ะมีเพียงการสรรหาจากทุกภาคส่วนของประชาชนพร้อมกับนักวิชาการในแต่ละด้านนะคะซึ่งก็คิดว่าน่าจะเป็นสภาที่สมบูรณ์แบบเพราะว่ามีทุกส่วนเข้าร่วมกันทำงานเป็นหนึ่งเดียวกันค่ะสำหรับสถานการณ์การปิดล้อมศาลากลางจังหวัดตรังนั้นนะคะแกนนำกปปส.ตรังก็ได้เผยว่าจะมีการยุติได้ก็ขึ้นอยู่กับเวทีกลางที่กรุงเทพหากทางเวทีใหญ่ประกาศชัยชนะก็พร้อมสลายตัวซึ่งตอนนี้นะคะทางกลุ่มผู้ชุมนุมก็ไม่ได้กดดันการทำงานของหน่วยงานราชการนะคะถือว่าบรรยากาศก็ผ่อนคลายลงไปมากแล้วนะคะคือเปิดในส่วนที่ต้องการให้บริการประชาชนซึ่งตอนนี้นะคะก็สามารถทำงานได้ตามปกติแต่ถ้าส่วนไหนที่ไม่เกี่ยวข้องกับการให้บริการประชาชนก็ต้องขอยุติกันไว้ชั่วคราวก่อนนะคะ มาถึงเรื่องราวของการเพิ่มคุณภาพชีวิตให้แก่แรงงานนอกระบบด้วยนะคะซึ่งวันนี้นะคะอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานก็ได้ลงมาจังหวัดตรังนะคะเพื่อร่วมหารือและก็เตรียมผลักดันพรบคุ้มครองดูแลแรงงานนอกระบบในเร็วๆนี้ค่ะ ค่ะวันนี้นะคะที่จังหวัดตรังค่ะนายพานิชจิตแจ้งอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานนะคะก็ได้เดินทางมาเป็นประธานเปิดการอบรมโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตในการทำงานของแรงงานนอกระบบกิจกรรมอบรมแกนนำอาสาสมัครแรงงานหรือที่เรียกกันว่าอสรนะคะซึ่งก็มาจาก 14 จังหวัดภาคใต้ค่ะทั้งนี้นะคะก็เพื่อเป็นการทำความเข้าใจและก็ร่วมกันระดมความคิดเห็นถึงแนวโน้มในการขยายบริการการคุ้มครองแรงงานนอกระบบเนื่องจากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานนะคะได้ทำการขยายความคุ้มครองแรงงานไปยังแรงงานนอกระบบซึ่งมีสภาพการจ้างและสภาพการทำงานแตกต่างจากแรงงานในสถานประกอบการค่ะโดยปัจจุบันนะคะจำนวนแรงงานนอกระบบมีจำนวนมากถึง 24.6 ล้านคนนะคะคิดเป็นร้อยละ 12.6 ค่ะ และก็พบว่าแรงงานนอกระบบนะคะ มีแนวโน้มจะเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะโดยขณะนี้นะคะก็อยู่ระหว่างการรวบรวมข้อมูล เพื่อจะออกเป็นพรบเกี่ยวกับคุณภาพชีวิตในทุกด้านของแรงงานนอกระบบ โดยปัจจุบันนะคะมีกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับแรงงานนอกระบบหลายฉบับ อาทิ กฎหมายคุ้มครองผู้รับงานไปทำที่บ้าน กฎหมายคุ้มครองคนทำงานบ้าน กฎหมายคุ้มครองแรงงานภาคการเกษตรนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นกฎหมายที่ออกมาเพื่อกำหนดสิทธิประโยชน์ต่างๆ ขั้นพื้นฐานให้แก่แรงงานค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะ ที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนทำงาน ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ โดยเฉพาะการส่งเสริมแรงงานนอกระบบ ให้ก้าวทันต่อการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการจ้างงานที่เปลี่ยนไปด้วยนะคะ และการก้าวไปพร้อมกับการเปิดเสรีด้านต่างๆ ตามกรอบข้อตกลงแห่งประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนะคะ ทั้งนี้ก็เพื่อคุ้มครองแรงงานนอกระบบ ให้ได้รับความเป็นธรรม ในเรื่องของสภาพการจ้างงาน สภาพการทำงาน ค่าตอบแทน สวัสดิการ ความปลอดภัยในการทำงาน และก็การมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ
ความน่าเชื่อถือตรงนี้นะครับ ก็จะลำบากมาก ฉะนั้นเราในขณะนี้เราก็พยายามที่จะรีบเร่งในการที่จะสร้างความเข้าใจ เราจะต้อง ฟ้องไม่เคยดำเนินคดีเลย มีอยู่คดีเดียวตั้งแต่เริ่มต้นมา ขณะนี้เราวางนโยบายไว้ 3 ส่วนที่เราจะส่งเสริมเป็นหลักๆก่อนคือ 1 แรงงานเขาเรียก home worker ผู้รับงานไปทำที่บ้าน ซึ่งตรงนี้เรามีพรบรองรับอยู่แล้ว เราก็พยายามที่จะช่วยตรงนี้เข้าไป ส่วนที่ 2 ก็คือแรงงานเกษตรพันธสัญญา ซึ่งในส่วนที่ไปรับงานมาจากบริษัทต่างๆ มาเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูอะไรต่างๆเนี่ยเราเรียกเป็นเกษตรพันธสัญญาเนี่ยตรงนี้เราคงจะต้องเข้าไปดูแล ส่วนที่ 3 ก็เป็นงานบริการ ซึ่งอาเซียนเรากำลังจะเปิดในปี 58 แล้วเนี่ยกลุ่มงานบริการกลุ่มท่องเที่ยวตรงนี้เราคงซึ่งมันมีแรงงานนอกระบบอยู่เยอะพอสมควรในหลายอาชีพ เช่นมอเตอร์ไซค์รับจ้างพวกงานบริการต่างๆเนี่ยเราคงจะต้องเข้าไปดูแลก่อนให้การคุ้มครองต่างๆเขาก่อน
ค่ะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะ เนื่องจากว่าเป็นการคุ้มครองแรงงานนอกระบบที่ผ่านมาก็ยังไม่มีผู้ใดมาดูแลเรื่องของการให้ความช่วยเหลือนะคะโดยเฉพาะบ้านเราซึ่งก็เป็นพี่น้องชาวเกษตรกรนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มจะมีกฎหมายมาคุ้มครองเรื่องของแรงงานแล้วค่ะ มาติดตามข่าวปรากฏการณ์ธรรมชาติอีกหนึ่งปรากฏการณ์นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาจังหวัดตรัง ก็ได้เชิญชวนให้ประชาชนชาวตรังนะคะ ร่วมกันดูปรากฏการณ์ธรรมชาติฝนดาวตกค่ะ ค่ะอาจารย์สวรสมุเสริมสะเดานะคะ เจ้าหน้าที่ฝ่ายวิชาการศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาจังหวัดตรัง ก็ได้กล่าวว่าในคืนวันนี้นะคะ วันที่ 13 ธันวาคมตั้งแต่เวลาประมาณ 20 นาฬิกานะคะ จนถึงรุ่งเช้าของวันที่ 14 ธันวาคมนะคะ ตามเวลาของประเทศไทย จะเกิดปรากฏการณ์ฝนดาวตกเจมินิดหรือฝนดาวตกคนคู่นะคะ ซึ่งสามารถสังเกตเห็นได้ด้วยตาเปล่า ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ บริเวณใกล้กับกลุ่มดาวคนคู่นะคะ ซึ่งเป็นศูนย์กลางการกระจายของฝนดาวตกเจมินิดค่ะ โดยในครั้งนี้นะคะจะมีอัตราการตกสูงสุดไม่เกิน 120 ดวงต่อชั่วโมงนะคะ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพท้องฟ้าค่ะ ซึ่งสามารถชมปรากฏการณ์ได้ด้วยตาเปล่าในทุกพื้นที่ของประเทศไทยนะคะ โดยเฉพาะบริเวณที่ท้องฟ้ามืดสนิทและมีทัศนวิสัยท้องฟ้าที่ดีปราศจากเมฆฝนนะคะ ทั้งนี้คาดว่าในช่วงเวลาประมาณเที่ยงคืน จนถึงช่วงเวลารุ่งเช้าของวันที่ 14 ธันวาคมนั้น จะเป็นช่วงที่มีอัตราการตกของดาวเฉลี่ยต่อชั่วโมงมากที่สุดค่ะ ซึ่งผู้ที่สนใจนะคะก็สามารถมารับชมปรากฏการณ์ฝนดาวตกได้ที่ศูนย์วิทยาศาสตร์จังหวัดตรังนะคะ โดยจะมีกล้องโทรทัศน์ไว้บริการค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ที่ศูนย์วิทยาศาสตร์จังหวัดตรังคาดว่านะคะ น่าจะเริ่มเห็นได้ตั้งแต่ช่วง 4 ทุ่มเป็นต้นไปค่ะ
คนไทยเราที่เรียกกันนะคะ ก็จะเกิดขึ้นคืนนี้ตั้งแต่4 ทุ่มนะคะ ก็จะเริ่มมีการเกิดปรากฏการณ์ขึ้นนะคะ ทางซีกฟ้าตะวันออกนะคะ ในจังหวัดตรังสามารถมองเห็นได้นะคะ แต่จะชัดเจนแล้วก็มีปริมาณที่มากขึ้นก็คือตั้งแต่เที่ยงคืนเป็นต้นไปจนถึงเช้ารุ่งของวันที่ 14 นะคะสำหรับกิจกรรมที่ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาตรังในค่ำคืนนี้นะคะ เราก็จะมีการตั้งกล้องดูดาวนะคะสำหรับประชาชนที่มีความสนใจนะคะ แต่ในศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาตรังเรามีต้นไม้ค่อนข้างเยอะ ดังนั้นเนี่ยก็จะสามารถมองเห็นกลุ่มดาวได้ชัดเจนประมาณเที่ยงคืนนะคะ ก็ผู้ใดสนใจก็สามารถเข้ามาร่วมกิจกรรมกับเรา
ค่ะปรากฏการณ์ฝนดาวตกเจมินิดนะคะถือว่าเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงเดือนธันวาคมของทุกๆปีนะคะในปีนี้นะคะปรากฏการณ์ดังกล่าวจะเกิดขึ้นในช่วงวันที่ 4-17 ธันวาคมค่ะแล้วก็จะเป็นปรากฏการณ์ฝนดาวตกชุดสุดท้ายของปี 2556 นี้ด้วยนะคะ ค่ะคืนนี้นะคะท่านที่สนใจเรื่องของปรากฏการณ์ธรรมชาตินะคะก็สามารถเริ่มดูได้นะคะตั้งแต่ 2 ทุ่มเป็นต้นไปค่ะก็หวังว่าท้องฟ้าจะโปร่งใสนะคะมาถึงเรื่องของช่วงปลายปีนะคะก็จะมีเรื่องของการคมนาคมเข้ามาเกี่ยวข้องค่ะจังหวัดตรังนะคะก็ได้มาตรการประกาศใช้นะคะมาตรการเข้มงวดและกวดขันผู้ใช้รถใช้ถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่ปีนี้ด้วยค่ะ ค่ะนายสมศักดิ์ปริสุทธโธเหมธานนท์ผู้ราชการจังหวัดตรังนะคะก็ได้เปิดเผยว่าในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ของทุกปีนะคะถือว่าจะมีวันหยุดราชการติดต่อกันหลายวันค่ะทำให้มีประชาชนเดินทางเป็นจำนวนมากและทำให้การจราจรหนาแน่นเป็นพิเศษนะคะซึ่งก็อาจจะส่งผลให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นบ่อยครั้งค่ะรวมทั้งการเฉลิมฉลองในโอกาสขึ้นศักราชใหม่ซึ่งอาจจะมีการเสพของมึนเมาจนเป็นเหตุให้เกิดอุบัติเหตุจากการเมาแล้วขับด้วยค่ะสำหรับการรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุในช่วงเทศกาลปีใหม่ปี 2557 นะคะจะเริ่มขึ้นตั้งแต่วันที่ 27 ธันวาคม 2556 ค่ะไปจนถึงวันที่ 2 มกราคม 2557 ค่ะจังหวัดตรังและก็ส่วนราชการต่างๆก็ได้ร่วมกันทำงานและบูรณาการเฝ้าระวังป้องกันเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะในช่วงดังกล่าวด้วยการแก้ไขจุดเสี่ยงอันตรายเร่งปรับปรุงผิวจราจรติดตั้งและก็ซ่อมแซมสัญญาณไฟจราจรนะคะแล้วก็ติดตั้งไฟฟ้าแสงสว่างบริเวณสี่แยกหรือว่าทางแยกและติดตั้งเครื่องหมายป้ายจราจรด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะยังให้งดเว้นการซ่อมแซมและสร้างถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่รวมไปถึงขอความช่วยเหลือจากประชาชนไม่เผาหญ้าและไม่จำหน่ายสินค้าริมทางนะคะซึ่งจะเป็นอันตรายต่อการใช้รถบนทางหลวงทั้งสายหลักและก็สายรองด้วยค่ะ อีกมาตรการหนึ่งที่สำคัญนะคะก็คือการเข้มงวดกวดขันรถกระบะที่บรรทุกผู้โดยสารซึ่งห้ามนั่งท้ายกระบะและไม่ให้ใช้ความเร็วสูงนะคะได้กำหนดจุดพักรถและให้บริการซ่อมแซมรถยนต์บนทางหลวงสายหลักและก็สายรองด้วยค่ะ พร้อมกับตรวจสภาพรถโดยสารสาธารณะและก็คนขับก่อนการเดินทางนะคะเพื่อความปลอดภัยสูงสุดรวมทั้งประสานผู้ประกอบการก่อสร้างขนส่งวัสดุที่ไม่จำเป็นนะคะให้หยุดดำเนินการในช่วงเทศกาลปีใหม่เพราะว่าอาจกีดขวางการจราจรทำให้รถวิ่งไปมาและก็ไม่สะดวกก่อให้เกิดอุบัติเหตุได้นะคะทั้งนี้จังหวัดตรังค่ะได้ขอความร่วมมือประชาชนและผู้ประกอบการต่างๆรวมถึงผู้ใช้รถใช้ถนนได้ใช้ความระมัดระวังไม่ประมาทปฏิบัติตามกฎจราจรและกฎหมายอย่างเคร่งครัดทั้งนี้นะคะก็เพื่อไม่ให้เกิดความสูญเสียและสร้างความเดือดร้อนต่อส่วนรวมด้วยค่ะ เป็นเรื่องของการรับผิดชอบต่อภาพรวมของสังคมนะคะช่วงปีใหม่นี้ก็จะเป็นช่วงหนาแน่นของการจราจรนะคะซึ่งก็อยากให้ทุกท่านปฏิบัติตามกฎจราจรนะคะและที่สำคัญเรื่องของมารยาทการจราจรด้วยค่ะช่วงนี้นะคะพักกันสักครู่ค่ะก่อนจะกลับมาเจอกับช่วงเบาเอกนะคะซึ่งวันนี้ก็มีเรื่องของการประชาสัมพันธ์ข่าวสารที่รอแล้วก็นำมาฝากให้กับท่านผู้ชมค่ะ ติดตามได้เลยค่ะ
ประเทศไทยมีผลไม้หลากหลาย
แล้วก็มีทานได้ตลอดทั้งปีค่ะ
It opens your heart. Everything is new, and you know time will always find a way.
สารอาหารมีมากมายเหลือคณานับ ลองชิมดูสิคะ แล้วคุณจะไม่ผิดหวัง
It's true.
ผลไม้ไทยมีมากมายหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็น ส้ม ฝรั่ง แตงโม มะละกอ มังคุด ละมุด ลำไย ต่างอุดมไปด้วยวิตามินที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย เราจึงควรหันมาบริโภคผลไม้ไทย เพื่อสุขภาพที่ดี และเพื่อพี่น้องเกษตรกรไทย สทท.ตรัง ร่วมส่งเสริมการบริโภคผลไม้ไทย อยากสุขภาพดี ต้องไม่เครียด อยากสุขภาพดี ต้องออกกำลังกาย อยากสุขภาพดี ต้องดูแลจิตใจให้สงบ และถ้าอยากสุขภาพดีให้มากยิ่งขึ้นแล้วก็ ต้องเริ่มดูแลมาจากข้างใน หันมารับประทานผลไม้ให้มากขึ้น เพื่อสุขภาพที่ดีจากภายในสู่ภายนอก ด้วยความปรารถนาดีจากสทท.ตรัง
ปีใหม่ เทศกาลที่มีแต่ความสุข แต่สุขที่ไหนก็ไม่เท่าสุขใจเหมือนบ้านเรา ปีใหม่ปีนี้ ไม่ว่าคุณจะเดินทางกลับบ้าน หรือเดินทางไปไหนใกล้ไกล โปรดใช้ความระมัดระวังขณะเดินทาง สวมหมวกกันน็อกทุกครั้งเมื่อขับรถจักรยานยนต์ คาดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้งเมื่อขับรถยนต์ และไม่ดื่มสุราขณะขับรถ ด้วยความปรารถนาดีจากสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง
ค่ะก็ฝากย้ำไปถึงประชาชนทุกท่านนะคะโดยเฉพาะช่วงการเดินทางของช่วงปีใหม่นะคะพยายามเมาไม่ขับนะคะหรือว่าห้ามเมาเลยดียิ่งดีกว่านะคะเพราะว่ามันจะเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุนะคะอันนี้ก็ด้วยความเป็นห่วงนะคะช่วงนี้นะคะไปเจอกับสาวฝนค่ะวันนี้นะคะสาวฝนมาแทนที่บ่าวเอกค่ะไปติดตามกันค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกันในช่วงข้อที่บริการค่ะท่านผู้ชมสามารถส่งข่าวมาฝากประชาสัมพันธ์กันได้ ไม่ว่าจะเป็นข่าวของการสมัครงานหรือข่าวงานศพค่ะส่งมาได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอในขณะนี้นะคะทางเราจะประชาสัมพันธ์กันให้ค่ะ มาถึงข่าวแรกประจำวันนี้กันเลยค่ะ องค์การบริหารส่วนตำบลนาทำตาสอบราคาจ้างโครงการปรับปรุงถนนสายอย่างงามขนจงค่ะ และถนนสายควรรถชลประทาน ผู้สนใจติดต่อข้อสื่อสารสอบราคาได้ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ 20 ธันวาคม 2556 ค่ะ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่งานพัสดุส่วนการคลังโทร 075204185 ค่ะต่อ 1822 ในเวลาราชการ องค์การบริหารส่วนตำบลในเต้าค่ะสอบราคาจ้างเหมาประกอบอาหารกลางวันของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลในเต้าค่ะประจำภาคเรียนที่2 2556 ปีการศึกษา 2516 ค่ะ ผู้สนใจติดต่อข้อสื่อสารสอบราคาได้ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ 24 ธันวาคม 2516 สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ส่วนการคลังโทร 075578238 ค่ะ กรมทางหลวงโดยแขวงการทางตรังค่ะประกวดราคาจ้างเหมาทำการตัดหญ้าทางป่าเกาะกลางไหลทางและทางเท้าในเขตทางหลวงค่ะ ผู้สนใจติดต่อข้อสื่อสารประกวดราคาได้ที่แขวงการทางตรังอำเภอเมืองจังหวัดตรังค่ะสอบถามเพิ่มเติมได้ที่งานพัสดุและสัญญาโทร 07581215 ค่ะ กำหนดการฌาปนกิจศพค่ะคุณพ่อประภาโทธรรมค่ะอายุ 89 ปีคณะเจ้าภาพและตามบำเพ็ญกุศลณบ้านเลขที่ 4ถนนเทศบาล 22 ค่ะหลังอำเภอห้วยยอตำบลห้วยยออำเภอห้วยยอจังหวัดตรัง เริ่มงานวันที่ 6 ธันวาคม 2556 ค่ะ ตอนกลางคืนจะมีการประส่งสวดอภิธรรมทุกคืน วันพฤหัสบดีที่ 19 ธันวาคม 2556 เวลา 13 นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะจะเคลื่อนศพไปสู่เมรุวัดห้วยยอดและประชุมเพลิงค่ะ ซึ่งกราบเรียนมายังญาติมิตรและท่านที่เคารพนับถือเพื่อทราบโดยทั่วกัน กำหนดการงานบำเพ็ญกุศลศพค่ะคุณพ่อลาบเสมีเนชโคงอายุ 83 ปีค่ะคณะเจ้าภาพจะตั้งศพบำเพ็ญกุศลณวัดนางพาลาสำน้องสาเมตหมู่ที่ 5 ตำบลโคกสะบาอำเภอนายงจังหวัดตรัง เริ่มงานวันเสาร์อาทิตย์นี้ค่ะวันที่ 11 ถึง 12 มกราคม 2567 วันจันทร์ที่ 13 มกราคม 2567 เวลา 14 นาฬิกาเคลื่อนศพไปสู่เมรุค่ะณวัดนางพาลาดและประชุมเพลิงค่ะซึ่งขอกราบเรียนเชิญมายังญาติมิตรและท่านที่เคารพนับถือเพื่อทราบโดยทั่วกันค่ะ สำหรับวันนี้ค่ะก็หมดเวลาลงแล้วพบกับช่วงของที่บริการได้ไหมในครั้งต่อไปวันนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณสาวฝนนะคะสำหรับท่านใดที่ต้องการจะฝากข่าวประกาศข่าวประชาสัมพันธ์นะคะแล้วก็ข่าวต่างๆค่ะก็สามารถฝากเข้ามาได้นะคะช่อง 11 จังหวัดตรังซึ่งก็ฟรีทุกอย่างนะคะช่วงนี้นะคะไปติดตามเรื่องของราคาสินค้าเกษตรค่ะราคายางพาราวันนี้นะคะยางแผ่นดิบค่ะอยู่ที่กิโลกรัมละ74บาท15สตางค์ค่ะยางแผ่นรมควันนะคะอยู่ที่กิโลกรัมละ77บาท99สตางค์ค่ะน้ำยางสดนะคะอยู่ที่กิโลกรัมละ72บาทค่ะ ราคาปาล์มน้ำมันนะคะผลปาล์มทลายอยู่ที่กิโลกรัมละ5บาท30สตางค์ค่ะจนถึง5บาท90สตางค์นะคะน้ำมันปาล์มดิบค่ะอยู่ที่กิโลกรัมละ31บาทค่ะ พยากรณ์อากาศวันนี้นะคะจังหวัดตรังมีเมฆเป็นส่วนมากค่ะและมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง 10% ของพื้นที่นะคะลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะทะเลมีคลื่นสูงประมาณ1เมตรห่างฝั่งมีคลื่นสูง 1-2 เมตรนะคะวันนี้อุณหภูมิสูงสุดประมาณ 33 องศาเซลเซียสค่ะวันพรุ่งนี้นะคะอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 24 องศาเซลเซียสค่ะวันนี้นะคะดวงอาทิตย์ตกเวลา 18:06 น.ค่ะวันพรุ่งนี้นะคะดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา 6:25 น.ค่ะ เรื่องของพยากรณ์อากาศก็สำคัญนะคะก็ต้องติดตามกันเนื่องจากว่าช่วงนี้ก็อยู่ระหว่างที่ลมแรงแล้วก็อาจจะมีอากาศแปรปรวนด้วยนะคะก็ต้องระมัดระวังสุขภาพกันด้วยค่ะวันนี้นะคะรายการข่าวตรังยามบ่ายก็ต้องลากันไปก่อนค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ